สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน อย่าเพิ่งเมาตัวเลขกันนะคะ ผ่านไปแค่หกคลิป หกสิบ ความฝันเองค่ะ เรามาค้นหาเลขเด็ดต่อกันในคลิปที่เจ็ดกันเลยดีกว่านะคะ แอดจะพยายามหาข้อมูลจากคนฝันแม่นในงวดก่อนๆนำมาเล่าให้ฟังค่ะ ขอบคุณเจ้าของความฝันทุกท่านที่เล่าแบ่งปันโชคลาภกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝันที่หนึ่งกันเลยค่ะ ฝันที่หนึ่งค่ะ เป็นฝันของน้าจอยช่องนนทิยาค่ะ น้าจอยฝันแม่นนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยเลขฝันก็เข้า เก้าแปด มางวดนี้ฝันว่านั่งรถกระบะไปทำบุญกับแฟนค่ะ มีคนเอากระบะมาให้นะคะ บอกว่าให้ขับคันนี้ไปทำบุญนะ แล้วแฟนผู้ฝันก็บอกว่าให้ดูเลขทะเบียนซิ ผู้ฝันก็ดูเลขค่ะ เลขทะเบียนคันที่นั่งไปก็คือ ห้าศูนย์เก้า เลขเก้า อย่าลืมกันเลขหกเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่สองค่ะ พี่สอนจากช่องเขยอีสานใต้ ฝันว่าไปขุดปู ขุดลงไปลึกแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เจออะไรเลย ก็เลยเอามือล้วงๆดูค่ะ จับได้ปูห้าตัว ตัวใหญ่มากค่ะ ผู้ฝันเอาปูตัวที่ใหญ่ที่สุดมาหงายท้องดู เห็นเลขเจ็ดหกสี่ พอได้ปูแล้วก็เอากลับบ้านนะคะ ผู้ฝันตีเลขเพิ่มก็คือ เก้าห้าศูนย์ ด้วย อย่าลืมกลับหัวเลขนะคะ ตัดสองตัวกันเอาไว้ด้วยค่ะ ฝันที่สามค่ะ หลวงพ่อวัดป่าช่องช่างนุพารวย หลวงพ่อท่านฝันว่ามีคนเอาศพเน่าค่ะ ห่อผ้าขาวมาอย่างดีเลยนะคะ มาทิ้งไว้ที่หน้าวัด ในฝันเนี่ยได้กลิ่นเหม็นเน่ามาก ก็เลยเดินหาที่มาของกลิ่น เดินไปจนเจออยู่หน้าวัดค่ะ พอแกะห่อผ้าออกดูเป็นศพผู้ชายนะคะ ขึ้นอืดกำลังเน่าเลยค่ะ นอนมัดตราสังอยู่ด้วย หลวงพ่อก็เลยดูตรงที่มัดตราสัง เห็นเป็นเทียนแปลกๆอะนะคะ เพราะว่าที่เอามาปักไว้ตรงมัดตราสังเนี่ยเป็นเทียนวันเกิดค่ะ เป็นเทียนตัวเลขวันเกิดมีเลขห้าเจ็ดสามอยู่นะคะ หลวงพ่อท่านตีเลขเพิ่มด้วยก็คือศูนย์ห้าค่ะ ศพผู้ชาย และเลขที่วัดของท่านก็คือเจ็ดสิบเก้านะคะ ฝันที่สี่ค่ะ น้องเปิ้ลจากช่องบ่าวแอม งวดที่แล้วฝันได้เลขแปดเก้าสามค่ะ ถือว่าเป็นคนฝันแม่นคนหนึ่งเลยนะคะ งวดนี้ฝันว่ามีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาล้มลงแล้วก็เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ เห็นป้ายทะเบียนรถชัดเจน ทะเบียนห้าศูนย์หกนะคะ บ้านเลขที่ผู้ฝันคือหกเก้า เลขห้าศูนย์หกก็อย่าลืมกันห้าศูนย์เก้าเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ห้าค่ะ แม่น้องณดาช่องแม่ณดาพาโชค ฝันว่าเข้าป่าไปฉี่ค่ะ พอฉี่เสร็จแล้วหาทางออกไม่เจอ เดินหลงอยู่ในป่า เดินไปเจองูกกไข่อยู่ค่ะ งูตัวใหญ่มาก ผู้ฝันกลัวก็เลยรีบเดินหนี แต่งูนั้นพูดได้นะคะ งูบอกว่าออกไปไม่ได้หรอก ให้ไปเอาใบไม้ที่เขาก่อน ผู้ฝันมองดูรอบๆค่ะ รอบตัวงูค่ะ มีจอมปลวก แล้วก็มีไหสมบัติอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ชั่วโมงนั้นผู้ฝันบอกอยากออกจากป่าไม่ได้อยากได้สมบัตินะคะ ก็เลยเดินไปเอาใบไม้ พอหยิบใบไม้ได้ก็วิ่งหนีออกมาเลยค่ะ พอพ้นป่าแล้วก็เอาใบไม้ออกมาดู เห็นตัวเลขคือ สองหนึ่ง กับ สามแปด นะคะ ฝันที่หกค่ะ แม่เล็กช่องเขยอีสานใต้ ฝันถึงสามีที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ ฝันว่าสามีมาหา มาถามสารทุกข์สุขดิบ ถามถึงลูกเต้า แล้วก็ถามถึงวัว เขาถามบอกว่าจะเอาวัวไปฆ่านะคะ ขอวัวไปไปตัวหนึ่ง ผู้ฝันก็เอาวัวให้ค่ะ ก่อนไปค่ะ สามีผู้ฝันบอกว่าถ้าอยากมีโชคลาภก็ให้ดูเอาวันที่เขาเสียชีวิตนะ สามีผู้ฝันนั้นเขาเสียในวันที่ สิบสาม ค่ะ อายุตอนเสียคือ เจ็ดสิบสาม ปี ตีเลขเพิ่มด้วยนะคะ ผู้ฝันเขาตีเป็น สี่ศูนย์เก้า ด้วย บ้านเลขที่ผู้ฝันที่สามีมาหาก็คือ หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ ฝันที่เจ็ดค่ะ พ่อสุนทรช่องบ่าวแอม งวดก่อนฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ หวยออกเลขรถค่ะ ถือว่าฝันแม่นเหมือนกันนะคะ มางวดนี้ฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว ฝันว่าหลานชายมายืมรถไปขับ แล้วก็ทำรถหายค่ะ ทะเบียนรถก็คือ หกแปดเจ็ดศูนย์ นะคะ ฝันที่แปดค่ะ เจ๊ฮิงจากช่องโชคดีชาแนลค่ะ ฝันนี้เป็นฝันที่สองของเจ๊ฮิงแล้วนะคะ ฝันแรกเจ๊ฮิงได้เลขสองห้าเจ็ดค่ะ ฝันที่สองนี้เขาฝันถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ฝันว่าเดินไปบ้านของคนที่เสียไปแล้วนั่นแหละค่ะ จะไปหาน้องสาวของเขา พอไปถึงก็ได้ยินเสียงเฮลั่นบ้านเลยค่ะ ปรากฏว่าเขากำลังลุ้นหวยกันอยู่ คนในบ้านเขาบอกว่าถูกหวยเลขเก้าเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสอง ผู้ฝันก็เลยถามว่าไปได้เลขมาจากไหน เขาบอกว่ามีเด็กมาบอก เด็กคนนี้เนี่ยเขาหมายถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ กลายร่างเป็นเด็กมาบอกเลขค่ะ บอกตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วนะคะ มางวดนี้ก็บอกอีก เก้าเจ็ดศูนย์ กับ เจ็ดสอง อย่าลืมกลับหัวเลขเก้ากันนะคะ ฝันที่เก้าค่ะ ไปดูฝันที่น่าสนใจจากกลุ่ม เฟซบุ๊ก กันบ้าง ฝันนี้เป็นผู้หญิงฝัน เขาบอกว่าฝันค่อนแจ้งวันนี้เองค่ะ ฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์หาย ผู้ฝันก็โวยวายนะคะ ว่ามีคนมาขโมยรถไป เพราะว่ารถจอดอยู่ที่บ้าน เขาบอกว่าเคยฝันแบบนี้ บางทีก็ออกทะเบียนรถ บางทีก็ออกบ้านเลขที่ค่ะ ก็เลยให้เอาไว้ทั้งสองเลยนะคะ ทะเบียนรถก็คือ แปดสี่สองสอง บ้านเลขที่ผู้ฝัน ห้าสิบทับสอง หมู่ห้าค่ะ ฝันที่สิบ เป็นผู้หญิงฝันนะคะ ฝันว่ามีลูกไฟตกใส่หลังคารถค่ะ ตกลงมาใส่เป็นรูขนาดใหญ่เลย แล้วจากนั้นไฟก็ลุกไหม้เผารถ เป็นรถกระบะนะคะ ไฟลุกไหม้ทั้งคัน ทะเบียนรถก็คือ เจ็ดสี่หนึ่งเก้า ค่ะ ไปแตกเล่นดูนะคะ ฝันแบบนี้มักจะมีโชคค่ะ แถมเลขทำพิธีนะคะ ทำพิธีขอเลขจากเชือกผูกคอตุย โดยหลวงตาบุญจันทร์ช่องอัมพลค่ะ เลขที่ได้คือ ศูนย์หกเจ็ด กับ หนึ่งเก้า นะคะ อย่าลืมกัน ศูนย์เก้าเจ็ด กับ เจ็ดเก้า ไว้ด้วย เชือกเส้นนี้ทำพิธีงวดแรกค่ะ ลองเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูนะคะ หลวงตาท่านบอกว่าครั้งแรกมักจะไม่พลาดค่ะ และทั้งหมดที่เล่ามาคือความฝันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ